ไม่ถูกใจมึงนะไม่มีดีเลยไม่ดีหรอกผัวนอนด้วยกันยังไม่ดีเลยถ้าไม่ถูกใจมึงอ่ะจริงๆนี่เรื่องจริง ไม่ใช่ดูถูกเหยียดหยามผู้หญิงแต่เรื่องจริงคือเอาใจเป็นประมาณไงเอาอารมณ์เป็นประมาณไม่เอาเหตุและผลเป็นประมาณไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ถามว่าแล้วผู้ชายล่ะผู้ชายถามว่ามีเหตุมีผลไหม มันก็ค่อนข้างที่จะผู้ชายนี่มันค่อนข้างจะเฉื่อยชา
ดื้อ
ฮะ
ดื้อทิฐิไหม
ไม่ใช่มันขี้เกียจมันสันหลังยาวมันเฉื่อยชาอะไรพูดซะเพราะเลยดื้อ เพราะไอ้ความขี้เกียจสันหลังยาวเฉื่อยชานี่แหละมันเลยทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนมีเหตุมีผลไง
โดนด่าทั่วทั่ว สาธุครับ
เอาจริงๆมันเดี๋ยวจะหาว่าไม่ balance การด่าผู้หญิงแล้วไม่ด่าผู้ชายเลยมันดูเหมือนค่อนข้างจะมีเหตุมีผลว่าโอ้นี่เขานิ่งนะที่จริงแล้วมันไม่ใช่นิ่งเพราะตึกหรอกแต่มันนิ่งเพราะขี้เกียจ มันไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับจะสอนง่าย
แพ้มารยาผู้หญิงอีก
พูดง่ายบอกง่าย
แพ้มารยาผู้หญิงอีก
มีแพ้มัญญาผู้หญิงเนี่ย จบไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้
พอพูดถึงเรื่องพระบิณฑบาตมีปุจฉามาเลยนะฮะ
วิสัชนา
ปุจฉาครับบอกว่าพระที่มารับบาตร แล้วมีการแจกซองกฐินด้วย ที่สำคัญซองกฐิน ไม่ได้มีตราปั๊มชื่อวัดแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีรายละเอียดในซองด้วยนะครับก็เลยปุจฉามาบอกว่าลูกก็เลยไม่กล้าจะเอาไปบอกบุญเพื่อนๆอย่างนี้จะบาปหรือว่าผิดไหมก็เลยกะว่าจะทำบุญคนเดียวซะเลยหรือไม่ก็ไม่ทำมันซะ
ก็
เอายังไงดี
ถ้าเราสงสัยแล้วก็อย่าทำไม่มีข้อกฎหมายห้ามหรือว่าเขาก็ไม่ได้บังคับขู่เข็น หรือก็บอกกับเขาเลยว่าไม่สะดวกค่ะ ดิฉันเกรงใจคนอื่นหรือว่าหนูไม่อยากเป็น ขี้ปากชาวบ้านมาเรียอะไรชาวบ้านก็เอาเป็นว่าฉันทำแก่ท่านก็พอแค่นี้จบ ก็ปฏิเสธไปเลยก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แต่ที่ถูกต้องเวลามีกฐินมีพระป่ามันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหลวงปู่มันต้องมีตราประทับมีชื่อ
แต่โดยธรรมเนียมแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น
มีใบอนุโมทนาอะไรอย่างนี้
มีใบ
ใบแจ้งกำหนดการ
แจ้ง รายละเอียดกฐิน รายละเอียดวันเวลา ชัดเจนวัดที่จะทำรวมทั้งชื่อผู้รับกฐินคือสมภาร รับผิดชอบ คือฎีกาเนี่ย มันเอาแน่ไม่ได้บางทีเขามีซองกับไม่มีซองไอ้ที่มีซองกับไม่มีซองแต่ที่แน่ๆคือต้องมีตราวัดและตราวัดก็อย่าไปคิดว่าพอมีตราวัดแล้วดีหรือถูกไปหมดนะเพราะบางทีมันทำเก๊มาได้มันปลอมมาได้แม้ไอ้เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างซองหรือว่าในตราโทรไปมันก็บอกว่าใช่ตลอด ที่ไม่งั้นเอาเป็นว่าเราก็ทำแต่วัดที่เรารู้จักหรือวัดอยู่ใกล้ๆบ้านที่พอรู้ว่าเขามีกฐินจริงๆวัดบางวัดพิมพ์ซองกฐินทั้งที่มีพระสององค์ มีนักบวชสององค์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ไม่เหมาะสมเพราะกฐินเนี่ยมันจะต้องทอดเฉพาะวัดที่มีพระตั้งแต่5รูปขึ้น4รูปเป็นองค์สงฆ์ผู้รับอีก1รูปเป็นผู้สวด3รูป2รูปแม้4รูปก็ยังทอดไม่ได้ยังเป็นกฐินไม่ได้ตามพระวินัยถือว่าเป็นกฐินดอก เป็นธรรมที่เป็นวิปลาสหรือว่าธรรมที่ ไม่สมบูรณ์ จบ
ปุจฉาเบาๆแต่ว่าอาจจะสร้างเรื่องให้หลวงปู่รำคาญใจก็ได้
วิสัชนา
เพราะว่า มีปุจฉาบอกว่ามีพระสงฆ์ไปสั่งประกอบรถจักรยานเอาไว้ ใช้ปั่นธุดงค์ตามจังหวัดต่างๆราคาแสนกว่าบาท อ้างบอกว่าเป็นการรณรงค์ลดโลกร้อน อยากทราบว่าแบบนี้มันผิดพระธรรมวินัยไหมแต่ในนี้เขาไม่ได้บอกว่าวัดไหนหรือว่าพระชื่อ
ปั่น
ฉายาว่าอะไรไม่ได้บอกมา
นี่อุตส่าห์โกนคิ้วทิ้งแล้วต้องแต่ต้องไว้คิ้วอีกรอบ ก็เนี่ยมันพันนี้ไงมันพันนี้มันเลยทำให้ น่าเบื่อ คือทั้งหมดนี่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าสังฆมณฑลมีผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ทุกระดับชั้นดูแลหน้าที่ของตนอย่างซื่อตรงแล้วก็ตรงไปตรงมาชัดเจน ไม่ติดในลาภไม่เห็นแก่หน้าไม่เห็นแก่พวกพ้อง แล้วก็รักษาธรรมวินัยเอื้อเฟื้อต่อธรรมต่อวินัย เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงสังฆมณฑลก็เละเทะไปตามกระบวนการ
ครับ
ตามเหตุตามปัจจัย ไม่รู้จะพูดยังไงก็ เขารู้ว่าเขามาเรียอะไรก็บอกว่าไปข้างหน้าเถอะ บอกไปงั้นแล้วกัน จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
บอกว่ามีคนไปกราบไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดงที่นครนายกอันนี้บอกวัดมาเลย ถามว่าทำไมเขาถึงต้องทาปากสีแดงด้วย บางทีก็เห็นพระพุทธรูปใส่แว่นดำแบบนี้มันถูกหรือไม่ถูกอย่างไรอันนี้คนรุ่นใหม่น่าจะเป็นคนถามมานะ
คือนิกายพุทธในประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นนิกายพุทธปนผีนะ ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพุทธปนผีแม้กระทั่ง สวด นพเคราะห์อะไรพวกนี้ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลวงปู่จัดรายการ ASTV ก็พูดไปทีแล้ว พุทธแท้ๆเนี่ยมันไม่มี มันมีแต่ธรรมะและการปฏิบัติธรรมฟังธรรมการสวดการสาธยายอะไรเป็นเรื่องของพิธีกรรมเป็นเรื่องของพราหมณ์ เป็นเรื่องของกิจกรรมซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยมันเข้ามาสู่สุวรรณภูมิก่อนพุทธ แล้วศาสนาพุทธที่เป็นลัทธิที่ค่อนข้างจะแก่ไปทางพราหมณ์คือมหายานก็เข้ามา ส่วนหินยานจะเข้ามายุคสมัยกรุงสุโขทัยปลาย เราก็รับวัฒนธรรมทั้งเก่าทั้งใหม่คือไทยเราเนี่ยจะไม่ทิ้งอะไรเพราะกลัวว่าจะไม่กตัญญูต่อบรรพบุรุษ ก็เลยเอามาประยุกต์เอามารวมเอามาผนวกมาใช้จนกลายเป็นวัฒนธรรมของตนซึ่งมีข้อแตกต่างจากวัฒนธรรมพุทธในประเทศอื่นๆและที่อื่นๆซึ่งประเทศอื่นๆที่อื่นเขาก็มีวัฒนธรรมพุทธของเขาถ้าเป็นประเทศที่นับถือพุทธซึ่งก็ไม่เหมือนกับประเทศเราไปทั้งหมด อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของชาติไปแล้ว มันก็เลยยากที่จะ ไปบอกว่าอะไรที่ควรไม่ควรแต่ถ้าเราจะยึดตำรายึดพระธรรมยึดพระสูตรยึดพระวินัยจริงๆอ่ะ ทุกอย่างมันไม่ควรหมดแม้กระทั่งยศถาบรรดาศักดิ์ รถราม้าช้างเขาเรียกว่ายศช้างคุณนางพระมันไม่ถูกหมดเลย ถ้ายึดธรรมยึดวินัยเนี่ยมันไม่ถูกหมดเลย ไม่ถูกหมดเลยถึงขนาดว่า มันหาที่ไหว้ไม่ได้เลย มันหาที่ไหว้ไม่ได้เลยถ้าจะยึดเอาธรรมเอาวินัยจริงๆมันไม่ถูกแต่เราก็ถือว่าเอาละ เราได้เท่านี้ก็ดีกว่าไม่ได้เลย นะ ได้เท่านี้ก็ดีกว่าไม่ได้เลยก็เอาไปเกลือกล้อมแกล้มเกลือกลัวไปแล้วก็ทีนี้มันก็เลยมีกระบวนการ ฉัน พุทธแท้ไอ้นี่พุทธเทียมคนนั้นพุทธถูกไอ้นี่คนนี้พุทธผิดมันก็เลยกลายเป็นความหลากหลายทางความคิดนะแล้วก็มันก็เลยต่อสู้กันทาง รัฐวัฒนธรรมความเชื่อ เหมือนกับที่คำถามเนี่ย ถามว่าทำไมเขาทาปากแดงก็วัฒนธรรมในกลุ่มชนนั้นเขาเชื่อกันอย่างนั้น เขายอมรับกันแบบนั้น ถามว่าทำไมพระพุทธรูปจึงใส่แว่นตาดำก็วัฒนธรรมตรงนั้นเขายอมรับกันแบบนั้นเขาเชื่อกันแบบนั้น ก็เป็นวัฒนธรรมในกลุ่มของเขาแล้วถ้าเราส่งวัฒนธรรมมาชนกันมันก็ไม่มีใครถูกหรอก และอีกวัฒนธรรมหนึ่งก็เชื่อว่าวิธีอย่างนี้แบบนี้เช่นนี้ มันเป็นเรื่องถูกมันก็เลยกลายเป็นเรื่องโลกแตก
ครับ
อย่าไปคิดมันเลยเอาเป็นว่าเราฟังแล้วเราดูแล้วเราสัมผัสแล้วเราฉลาดขึ้นไหมสะอาดขึ้นไหมสงบไหม ถ้าฉลาดขึ้นสะอาดขึ้นสงบขึ้น ทุกอย่างถูกแม้บางทีบางครั้งมันมาจากที่ผิด ให้เข้าใจอย่างนี้นะทุกอย่างถูกแม้บางทีบางครั้งมันมาจากที่ผิดถ้ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนฉลาดขึ้นสะอาดขึ้นสงบขึ้น จบ
ก่อนจะไปเรื่องสุขภาพนะครับมีเวลาอยู่ประมาณสัก5 นาทีได้ไหมฮะหลวงปู่ฮะปู่จะต้องลาใช่ไหมฮะต้องไป
ได้
ลงเจ ผมถามคำถามนี้ให้น้องคนนี้ก็แล้วกันเพราะว่า น่าจะถามมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วผมก็พยายาม จะเปลี่ยนตลอดเวลา นะแต่ก็ถึงเห็นถึงความตั้งใจ มีวิธีหรือว่ามีหลักการในการบริหารจิตอย่างไรครับหลวงปู่ ไม่ให้เครียด แล้วก็จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จคือน้องคนนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยมาวัดตั้งแต่อายุ13ตอนนี้อยู่ม.6 แล้วกำลังจะสอบเข้าแพทย์แล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวมากตอนนี้กดดันมากกลัวทำให้ที่บ้านผิดหวัง จะบริหารจิตยังไง
ที่จริงแล้ว เมื่อไหร่ที่ เรามีความหวังเนี่ยมันก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราก็ต้องสิ้นหวัง แต่ถ้าทำไปตามกำลังโดยไม่ต้องหวัง ทำไปตามความรู้ความสามารถ ความเพียรพยายามที่ตนมีเท่าที่ตัวเองทำได้ มันก็ไม่ต้องมาบีบคั้นตัวเองไม่ต้องมากดดันตัวเองมนุษย์เนี่ยโง่หรือฉลาดก็ไม่รู้ชอบขังตัวเองไว้ในคุก แล้วก็ไม่มีใครขัง ตัวเราเองแหละเป็นคนขังเราก็ไม่มีใครปล่อยเราได้ถ้าไม่ใช่ตัวเองปล่อย ดังนั้น ก็เลยอยากบอกว่าไม่เห็นมีความจำเป็นว่าต้องขังตัวเองไว้ในคุกนะอะไรคือคุกแห่งอารมณ์ เราชอบเอาตัวเองไปอยู่กับอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อารมณ์นู้นเยอะแยะมากมายแต่ไม่อยู่กับตัวเองคือชอบเอาใจตัวเองไปอยู่กับอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อารมณ์นู้นแต่ไม่เอาใจตัวเองอยู่กับตัวเองมันก็เลยถือว่าเราก็ไปติดคุกนั้นติดคุกนี้ แล้วสุดท้ายคุกเหล่านั้นมันกลับมาทำร้ายแล้วก็ทำให้เราหมดเสรีภาพในการที่จะทำพูดคิดและมีชีวิตต่อไป เพราะฉะนั้นปลดเปลื้องตัวเองออกมาจากคุกต่างๆที่เราคิดไว้เราทำไว้เราหวังไว้ความหวังก็เป็นคุกอย่างหนึ่งนะ ความหวังความเพ้อฝันความใคร่ครวญคำนวณเวลาหลวงปู่ทำงานเนี่ยหลวงปู่จะไม่หวังเลยนะ ไม่เคยหวังเลยถามว่าไม่หวังได้ไงก็ท่านปรารถนาพุทธภูมิไอ้นั่นมันไม่ใช่เป็นความหวังแต่มันเป็นมหาปณิธานมันเป็นสัจจะ แล้วเราก็ทำเรื่องเดียวทำทุกอย่างให้ไปสู่เรื่องเดียว มันเป็นความเพียรพยายาม ถ้าเราจะทำความหวังให้เป็นมหาปณิธานก็ได้ไม่เสียหายอะไร เอาละเราจะทำทุกเรื่องให้เข้าไปสู่สายทางเดียวคืออยากเป็นแพทย์เป็นหมอก็ไม่ได้ยาก ก็ตัดทุกเรื่องคือไปไม่ต้องไปตัดหมดแต่ทำทุกเรื่องให้มันไปสู่จุดเดียว อย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็ต้องคิดให้เยอะขึ้นวิเคราะห์ให้มากขึ้นว่าอะไรบ้างที่มันก่อเกี่ยวกับบั้นปลายของที่สิ่งที่เราหวังหรือสิ่งที่เราตั้งปณิธานถ้ามันก่อเกี่ยวเราทำอะไรที่ไม่ก่อเกี่ยวเราก็ตัดมันทิ้งตัดมันทิ้งตัดมันทิ้งมันก็จะเหลือแต่แก่นเหลือแต่ประโยชน์เหลือแต่ยอดแล้วเราก็นำมันเข้าไปสู่เป้าหมาย นี่คือวิธีคิดของพระโพธิสัตว์เราจะเห็นว่าหลวงปู่ทำทุกเรื่องเลย หลวงปู่นี่ทำทุกเรื่องทำทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต ถ้าเรามองว่ามันเป็นองค์ประกอบมันเหมือนกับการสร้างพระเจดีย์ที่มีฐานกว้างและปลายแหลม ถ้าเราปฏิเสธที่จะสร้างฐานแล้วเอาแต่ยอดมันก็สุดท้ายก็ไม่ใช่เจดีย์ มันก็คือเมล็ดทรายเมล็ดสุดท้ายที่อยู่บนยอดเจดีย์มันหล่นอยู่ข้างล่างเท่านั้น งั้นเราก็ต้องพยายามก่อฐานให้มันมั่นคงแล้วก็ต้องคิดด้วยว่าอะไรที่มาเป็นฐาน ต้องทำให้มันมั่นคงต้องเกาะกลุ่มมันให้ดีแล้วก็มีความเพียรที่จะสั่งสมมันบ่อยๆถ้าคิดแบบนี้เนี่ย เขาไม่เรียกว่าหวังเขาเรียกว่าทำเหตุให้สมบูรณ์ แต่คนไทยหรือคนทั่วโลกส่วนใหญ่ก็นั่งเฝ้ารอมองแต่ยอด สูงหรือยัง สูงหรือยังสูงหรือยังอยู่เงี้ยแต่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ไอ้ฐานไม่ก่อเลยไม่สร้างเลยเหตุไม่มีเลยจะหวังผลอย่างเดียวมะม่วงไม่ปลูกแต่เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่มันจะออกลูกมองอะไรมองต้นชาวบ้านเนี่ยมองลูกไอ้ต้นมะม่วงชาวบ้านอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าขังตัวเองไว้ในคุก มันก็เลยไม่อิสระไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะทำอะไร จบ
ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะน้องที่จะสอบแพทย์ก็ขยายความท่านหลวงปู่นิดนึงท่านอาจจะเป็นภาษาวัดนะฮะแต่ถ้าภาษาบ้านๆก็คืออธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เกาะเกี่ยวอย่างที่ท่านหลวงปู่บอกเนี่ยทำอย่างไรจะปลดเปลื้องมันได้ กลับหันหน้าเข้าไปคุยกับครอบครัว แล้วพูดกับท่านไปเลยว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจหรือว่าหวังเอาไว้ บางครั้งคนที่จะประสบผลสำเร็จมันบางทีก็ไม่ได้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะเป็นแพทย์บางทีไปสำเร็จเรื่องอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องหันกลับมาคุยกับลูกด้วยแล้วลูกก็ต้องหันไปคุยกับคนในบ้านด้วยนะฮะความหวังว่า
แพทย์นี่มันหมายถึงหมอรักษาโรค
ใช่ครับ
เป็นหมอรักษาโรคไม่ได้ก็เป็นหมอนวดก็ได้
สบายสบายนะฮะอย่าไปเครียด
มันก็หมอเหมือนกันนั่นเลย
ใช่ หลวงปู่ครับไม่รู้ว่าปู่จะทราบหรือเปล่าว่าวิธีการไหว้แบบทิเบตหรือที่เขาเรียกว่าอัสดางคประดิษฐ์จะต้องเพิ่มอะไรจากเบญจางคประดิษฐ์ในบ้านเราหลวงปู่ทราบไหมครับ
โอ้ย จะไปยุ่งอะไรกับเขาแค่มึงไหว้แบบไทยนี่มันยังไหว้ไม่ครบ3 เวลาเลยมึงจะไปไหว้
เข่าต่อศอกหน้าผากเหนือนี่คือเบญจางใช่ไหมฮะแล้วก็ถึงพื้นเขาบอกว่าถ้าไหว้ทิเบตต้องเพิ่มอีก 3
เขาต้องเพิ่มหน้าอกเพิ่มอะไรหน้าผาก หน้าผากเข่าศอกหน้าอก หัวใจ ไม่รู้กูก็ไม่เคยไปไหว้เขาหรอกเลยไม่รู้
ไปดูหนังเรื่อง ชัมบาล่าอะไรนั่นนะเห็นเลยล่ะ
ไม่รู้ไม่เคยดูเลยไม่รู้แต่เห็นเขาไหว้กันบ่อยๆเข้ามาวัดเว
ที่ทิเบต ไหว้ยืนแล้วก็ ก้มลงไปกราบ
ลาเขามาเยี่ยมพวกนั้นเขามาเยี่ยมเขาก็จะไหว้อย่างเงี้ยไหว้หลวงปู่แบบนี้ เราก็ ดีนะว่าพื้นกูสะอาดถ้าพื้นกูมีแต่ขี้หมาไปวัดอื่นนะมึงเอ้ย ก็เป็นธรรมเนียมของเขาธรรมเนียมปฏิบัติก็นี่ไงเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีอยู่ในประเทศอื่น จบ
หลวงปู่ปุจฉาเรื่องสุขภาพได้สัก 2-3 คำถามไหมฮะ
ก็
ได้ไหม
อย่าให้เยอะนะ
อ่ะสัก 2-3 คำถามเราติดไว้ก่อนนะฮะไว้สัปดาห์นู้นเรามาเจอกัน ท่านนี้บอกว่าคุณแม่อายุ 83 ปีแล้วนะครับแล้วท่านเกิดล้มลงไปแล้วก็กระดูกหัวไหล่แตกหมอเข้าเฝือกให้แล้วคุณหมอก็จ่ายยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้ปวดก็คือพารา แต่ว่าคุณแม่มีอาการเบาหวานแทรกขึ้นมาแล้วก็มีความดันสูงปอดก็มีปัญหาอีกไตก็ไม่ดีเพราะว่ากินยามากก็เลยจะปรึกษาว่าคุณแม่ควรจะทานยาอะไรบ้าง
ที่จริงกระดูกเนี่ยมันคงไม่ได้มีปัญหามากนักแหละเพราะใช้ระยะเวลานานพอสมควรเพราะคนอายุ80กว่า ไอ้ที่มันจะมีปัญหามากก็คือ ไอ้ระบบภายในอวัยวะภายในพวกปอดพวกตับพวกไต พวกหัวใจพวกกระเพาะเนี่ย มันจะต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมแล้วก็ใช้คำว่านุ่มนวลด้วย เหมาะสมแล้วก็นุ่มนวลเหตุผลก็เพราะว่าคือร่างกายคนอายุ80กว่าเนี่ยมันเสื่อมไปหมดทุกอย่างแล้ว แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้ห่วงเรื่องกระดูกหักแต่ห่วงเรื่องว่าไอ้ยาที่กินแก้อักเสบแก้โรคกระดูก ยาเหล่านี้มันเป็นยาที่ไป ทำลายกระเพาะทำลายระบบ ย่อยระบบกรองก็คือพวกตับอ่อนพวกไต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประวัติของคนไข้ได้กินสารอะไรก็ไปเยอะแยะมากมายหรือเปล่าแล้วทำให้ค่าของไตค่าของตับมันตกต่ำไประดับไหน ถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม งดหรือว่าหยุดอาการกินยาที่มันไม่จำเป็น เพราะเรื่องโรคกระดูกถ้าไม่ปวดไม่เจ็บเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกินเพราะว่าเราไม่ได้หายเพราะยาการกินยานั้นมันเป็นการหยุด อาการเวทนาคือการเจ็บปวด กระดูกเนี่ยปล่อยเวลาไปมันก็จะติดในระดับหนึ่งอะแต่ก็ต้องปรึกษาแพทย์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันบางทีบางครั้งติดแล้วเราไม่รู้ว่าติดแล้วเราก็ยังเจ็บเขาเรียกว่าอุปาทานเนี่ย แล้วก็กลายเป็นพังผืดยึดติดก็ทำให้ลำบากที่แน่ๆก็คือไปปรึกษาแพทย์แล้วก็บอกว่าอะไรที่ควรกินอะไรไม่ควรกินดีกว่า จบ
อีกท่านหนึ่งครับคุณพ่ออายุ 84 ป่วยเป็นความดันสูงมึนศีรษะบ่อยๆทานยาขนาดไหนของหลวงปู่ดีครับ
ความดันสูงก็ยาลดความดันกับน้ำยาปรับธาตุนะครับ
ครับ
อันนี้มีคนไข้คนหนึ่งอายุก็เยอะแล้ว80กว่าแล้วกันเป็นผู้ชายโรคเขาฟอกไต ฟอกไตไตวายเรื้อรัง ก็กินยาปรับธาตุกับยาโรคไตมาสักเดือนกว่าจากค่าของไต10 กว่าก็ลดเหลือ3 กว่า ก็ ร่างกายเขาก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นอายุ80 กว่า เอง จะกินยาอะไรก็ต้องดูหน่อยคืออายุมากๆเนี่ยอย่ากินยาอะไรที่มันมีฤทธิ์ ปราบเยอะนะแค่ฤทธิ์ปลอบ
บำรุง
ปลอบใช้คำว่าปลอบ คือยาฝรั่งเนี่ยมันจะปราบอย่างเดียวเลยแล้วมันทำให้ร่างกายเรารับไม่ไหวไงเพราะเราเสื่อมไปหมดทุกอย่างก็ใช้ถ้าเป็นยาไทยก็ใช้คำว่าปลอบ คือหลักในการใช้ยาเนี่ยเขาปลุกก็คือปลุกภูมิคุ้มกัน แล้วก็ปลอบก็คือทำให้โรคกำราบลงในระดับหนึ่งและสุดท้ายถ้ามันไม่ไหวจริงก็ต้องกินยาแรงเรียกว่าปราบแต่ยาหลวงเนี่ยมันไม่มีปลุกไม่มีปลอบมันมีแต่ปราบกับปราบ แต่ไอ้สุขภาพร่างกายเรามันไม่พร้อมที่จะโดนปราบ ไตก็เสื่อมตับก็วายหัวใจก็ไม่ดี ความดันก็ ไม่คงที่ แล้วมัมอะไรมันแย่หมดอ่ะแล้วก็ไปปราบเอาปราบเอาสุดท้ายเราก็ ไม่ได้ตายเพราะโรคตายเพราะยา จบ
อีกรายหนึ่งนะฮะคนไข้อายุ82 ปีเป็นผู้ชายครับกล้ามเนื้อหัวใจตายไป3ห้อง ไปทำบอลลูนมาแล้วนะฮะแต่ถามว่าจะทานยาอะไรของหลวงปู่ได้ครับ
ยาละลายลิ่มเลือดขยายหลอดเลือดแล้วก็บำรุงหัวใจกินครั้งละ2 เม็ดเช้าเย็นอย่างละ2 เม็ดเช้าเย็น จบ
สุดท้ายนะครับอีกท่านหนึ่งปวดต้นคอนะฮะแล้วก็เหมือนอาการเหมือนคนตกหมอนชาตามแขนขาปวดลงมาตอนกลางคืนจะปวดมือมากนอนไม่หลับกินยาอะไรของหลวงปู่ดีครับ
ต้องไปให้หมอเอ็กซเรย์ดูกระดูกคอ ว่าบางทีบางครั้ง ไอ้กระดูกทับเส้นหรือเปล่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นหรือบางคนชอบหนุนหมอนสูง หนุนหมอนสูงมากจนกระทั่งบางทีข้อกระดูก บิดเบี้ยวกระดูกคอบิดเบี้ยวแล้วก็ไปทับเส้นประสาท เนี่ยควรจะต้องไปเอ็กซเรย์ จบ
จริงๆเหลืออยู่สี่
พอแล้ว
ห้าคนนะ <laughs> อ่ะเก็บไว้สัปดาห์นู้นนะครับ
นี่เลยมา5 นาที
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนาและท่านผู้อยู่ในอาวาสแห่งนี้ในศาลาปฏิบัติธรรมนี้รวมทั้งคุณมนัสตั้งสุขจงรุ่งเรืองเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ให้ร่ำรวยมีความสุขมีปัญญาตั้งมั่นทุกท่านทุกคนเทอญ ไปตบมือให้เกียรติ เดี๋ยวเรากราบพระอรหังสัมมาแล้วก็เดินทางไปเจริญพระพุทธมนต์ที่หอพระโพธิสัตว์ อันนี้ถือ เราไปสาธยายมนต์ถวายในหลวงกันที่นั่นรวมทั้งสาธยายบท โพธิธรรมทั้ง30ท่าน เป็นการบูชาคุณพระโพธิสัตว์ และพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้และก็แสดงธรรมให้พวกเราได้ฟัง กราบพระอรหังสัมมา
หลวงปู่เจ้าค่ะขออนุญาตถวายสังฆทานเจ้าค่ะ
ก็เขามีสังฆทานกับพระป่าเอาถวายทานก่อนว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล้องเก็บบรรยากาศเลย อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
แข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุระจีวร กับทั้งของสังฆทาน และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า บูชาคุณบิดามารดา และบูชาคุณครูบาอาจารย์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ และความผาสุก ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
กราบ กราบ กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ของท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สาธุ
ปัจจัยลาภที่ลูกหลานถวายตอนที่หลวงปู่บิณฑบาต ขออนุญาตใส่ซองซองละ500 บาท500 บาทเอาไปถวายพระที่เขา น้ำท่วมวัด ทุกวัดที่อยู่ที่หลวงปู่ไปแจกข้าวสารอาหารทั้งแห้งและขาวทั้งสดขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามพระรับพรแบ่งบุญให้ลูกหลานด้วยที่ผ่านมาช่วยน้ำท่วมทำกิจกรรมโรงครัวแจกข้าวสารหมดปัจจัยไปประมาณ 700,000 บาท 700,000 เศษๆขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามพระรับพรอิทัง
อิทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้ง